มันเกลี่ยง่ายมาก แนบไปกับผิวเลย มันไม่มีความรู้สึกว่ามีอะไรอยู่บนผิวว่ะเธอเข้าใจใช่ปะ โอ้ my god ยังสวยอยู่เลยคุณ สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับตัวเรากลับเข้าสู่ช่องของกิ๊กอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทุกคนคือฉันหายไปนานมาก มันเริ่มแรกมาจากที่งอนอัลกอริทึม YouTube คือพยายามทำคลิปให้ทุกคนได้ดู แต่ว่าทุกคนไม่ได้เห็นคลิปเราอะเราก็นอยนิดนึง แล้วก็ป่วยด้วยนะคะ ก็ดีขึ้นแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังมีอาการป่วยอยู่ ถ้าสมมติทุกคนรำคาญเสียงเรา มันอาจจะมีความอู้อี้อู้อี้นิดนึง ก็คือขอโทษด้วยนะทุกคน คือเราป่วยนะคะ ไหนๆก็กลับมาทั้งทีก็ต้องกลับมากับสิ่งที่เราชอบที่สุดนั่นก็คืองานผิวนั่นเอง แล้วก็วันนี้เรามาลองเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ RAN Airy Tint Magic Foundation ถูกปะวะทุกคน ถูก RAN Airy Tint Magic Foundation ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณกิ๊กใช้แล้วจะควักหรือว่าจะพักก่อนไปดูกันเลย หลังจากที่เราลองสีไปแล้วนะคะ เราก็บอกได้เลยว่าเบอร์ที่ match กับผิวเราที่สุดคือเบอร์ ศูนย์สอง ถ้าไม่อยากให้มันโป๊ะคือเบอร์ ศูนย์สอง ใน match ผิวเลย เราก็เลยสรุปได้ว่าเราจะใช้เบอร์ ศูนย์หนึ่งทับห้า กับเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ จะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่งทับห้า ตรงกลางนะคะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์สาม เนี่ยตรงกรอบหน้า ปาดเลย นี่มันจะขาวๆแบบนี้นะคะ มันเกลี่ยง่ายมากเลยทุกคน คือผิว bright เลยค่ะ ลงไปปุ๊บผิวสว่างแล้วก็เบลอเบลอตัวเนื้อเขาค่อนข้างที่จะไหลเหลว แล้วมันเกลี่ยง่ายค่ะ แล้วมันบาง มันไม่เกาะกันเป็นก้อนหรือทำให้รู้สึกว่าเนื้อมันไปกองอยู่บนหน้า มันดูกระจายตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจริง ทุกคนอะไรอีกแหละ เปิดตำนานปะ พอถ่ายคลิปปุ๊บฝนมันจะต้องตกไม่รู้เป็นอะไร แล้วคือข้างนอกมืดตื่อพอใช้ไฟช่วยเนี่ยในกล้องมันสีมันจะแปลกนิดนึงนะคะ ขอโทษด้วย แต่ว่ามันได้เท่านี้จริงๆอะพยายามแล้ว อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้เป็นผิวแบบที่เราทาบางๆนะทุกคนจะบอกว่ามันให้การปกปิดที่ค่อนข้างดี แต่มันเบาสบายผิวมากๆ คือเราไม่ได้ใช้เขาเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นเราจะสามารถบอกได้ว่าอะไรที่เป็นข้อดีของเขาเนอะหลังจากที่เราใช้มาสองครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่สามนะคะ ความดีงามของเขาคือมันเกลี่ยง่ายมากค่ะ มันแนบไปกับผิวเลยด้วยความบางของตัวเนื้อมันบางมากๆ แต่ pigment สีมันชัดมากๆค่ะ มันก็เลยยังปกปิดได้ดีอยู่ แต่มันเป็นผิวเราที่ดูเบลอขึ้น feeling ที่อยู่บนผิวมัน matte นะคะ แต่ว่ามันยังคงเล่นแสงเล่นไฟอยู่ มันปิดผิวดีมากเลย ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ เราตั้งใจจะเอาเบอร์ศูนย์สามลงกรอบหน้า แต่ว่าเราแอบทามาให้ทั้งหน้าเพื่อที่ทุกคนเห็นชัดๆนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ รอยดำตรงนี้เนี่ยมันก็ปกปิดไปได้สักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ การปกปิดเขาเราว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะบางมากๆ แต่ว่ามันปกปิดได้ดีนะ ส่วนงานผิวอะเรารู้สึกว่ามันให้งานผิวที่สวยมากเลยค่ะ เบลอรูขุมขนได้ดี ปิดรอยต่างๆ ได้ค่อนข้างดีถึงดีมากๆ แต่มันยังคงเป็นผิวเราอยู่สำหรับเนื้อที่บางขนาดนี้นะคะแล้วก็ความรู้สึกที่เบาสบายผิวขนาดนี้เราว่าเขาปกปิดได้ดีมากๆแล้วค่ะ มันเป็นการปกปิดระดับมีเดียมแล้วนะคะ ถ้าใครอยากที่จะบิวเพิ่มก็บิวได้ แต่ว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันพอแล้ว จริงๆเราชอบทาบางๆ ทาบางๆมันสวยมากเลย นี่นะคะเรา warm เขาแล้วบนหลังมือนะคะแล้วก็จะใช้ การปาดไป ข้างนี้เราใช้แปรงในการเกลี่ยนะคะ จะบอกว่ามันใช้ applicator อะไรก็ได้นะทุกคนจากที่เราใช้มาใช้นิ้วมือก็ง่ายค่ะ ใช้แปรงก็ง่าย แล้วก็จะได้ผิวที่สวยเลยเห็นปะเดี๋ยวข้างนี้เราจะลงบางๆให้ทุกคนดูก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่าเออถ้าทาแบบบางๆเลยเนี่ยมันจะประมาณไหนนะ จริงๆเราจะบอกว่าเนื้อรองพื้นประมาณนี้ใช้กับ applicator อะไรก็ได้เลยค่ะ มันถูกออกแบบมาให้ใช้ง่ายอยู่แล้วอะถ้านิ้วมือมันเกลี่ยง่ายขนาดนั้นแล้วได้ผิวดีก็ใช้อะไรก็ได้ นี่แบบบางๆนะทุกคนเห็นปะ มันก็จะปกปิดได้ประมาณ light ปลายๆค่ะ ถ้าสมมติว่าอยากได้บางกว่านี้อีกก็ใช้น้อยกว่านี้อีกนะคะ มันก็ทำได้แหละ เขาก็สามารถที่จะเล่นกับระดับการปกปิดระดับความหนาได้แบบสุดๆ ใครอยากได้หนาๆ ปกปิดดีๆ มีเนื้อหน่อยก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนเรารู้สึกว่า layer เดียวบางๆเนี่ยก็ให้ผิวที่สวยมากๆแล้วแบบสวยเลยนะคะ ข้างนี้มันอาจจะเยอะนิดนึงเพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นชัดๆเนาะ ส่วนข้างนี้ก็คือผิวที่โคตรสวยและถูกต้องคือเราชอบมาก นี่นะคะทุกคนเป็นหน้าแบบที่ทารองพื้นแล้วทั้งสองข้างนะคะ ข้างนี้ใช้นิ้วมือแล้วก็ข้างนี้ใช้แปรงนะคะ โดยที่ยังไม่ได้ลงแป้งอะไรเพิ่มเติมแต่ปกติเราก็จะไม่ลงแป้งอยู่แล้วนะคะ เพื่อให้เห็นประสิทธิภาพของเขาอย่างชัดเจนที่สุดเนาะดูงานผิวเราว่ามันเป็นงานผิวที่ ถูกต้องดูความเล่นแสงของผิวนะ Oh my goodness อ่ะจริงคือเราไม่เคยห่วงรันเรื่องการทำงานผิวให้มันดูพับออกมาดูเด้งออกมาคือเขาเก่งมากในการทำให้ผิวเราอะผิวที่ดูโทรมเหลือเกิน ผิวที่ดูไม่ได้สุขภาพดีขนาดนั้นอะแต่เขาทำให้ผิวเราดูสุขภาพดีดูเป็นคนที่เปล่งปลั่งมัน bright มันพุ่งมันเด้งมันมันถูกต้องอะมันเป็นผิวที่สวยแบบตะโกนถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงรองพื้นของเขานะคะ เจ้าตัวรองพื้นสีเอ่ออีขวดชานมไข่มุกอะทุกคน มันคือเจ้าตัวนั้นที่ขั้นกว่าคือบางกว่าทาง่ายกว่าเกลี่ยง่ายกว่า ผิวเป็นธรรมชาติมากกว่า แล้วได้ผิวที่กระจายแสงได้สวยกว่า การปกปิดมันก็ทำได้ดี และเบาสบายผิวมากๆ ตอนนี้คือไม่รู้สึกเลยว่าทารองพื้นนะคะ เราเคยใช้เขาแบบทั้งวันมาแล้ว ก็ไม่รำคาญเลยมันมีแบบใช้แล้วเผลอแบบไปเกาหน้าเพราะว่าลืมว่ากูทารองพื้นอยู่นึกออกปะมันเบาขนาดเลย อันนี้คือเราไม่ได้รู้สึกหนักผิวหรือว่ารำคาญผิวเลยแม้แต่นิดเดียว แม้แต่นิดเดียวใช้คำนั้นได้เลยอะโคตรเบา ไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจเนื่องจากว่าสิ่งที่คาดการเอาไว้มันก็เกิดขึ้นตามนั้น <laughs> ตำนานถ่ายคลิปขอฝนอะมีอยู่จริงนะและจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆไม่รู้มันเป็นอะไรจริงๆช่วงนี้ฝนมันก็ไม่ค่อยได้ตกแล้วนะแต่พอถ่ายคลิปเท่านั้นพอหยิบกล้องมาตั้งและวางและถ่ายคลิปฝนตก กูจะรับงานแล้วนะรับจ้างขอฝนอะเกิดแต่กับกู <laughs> ทำไมวะไม่เข้าใจทุกคน ไม่เป็นไรใดๆก็คือมันอาจจะมืดๆนิดนึงมันก็จะยังมองเห็นอยู่ดีนะคะผิวมันสวยเล่นแสงเงาแบบไฮไลท์ไม่ต้องค่ะพี่เงาได้ด้วยตัวพี่เองคือผิวสวยมากอะทุกคนดูดิวันนี้เราปัดไฮไลท์น้อยมากๆเมื่อเทียบกับปกติที่เราปัดนะคะแต่ว่าผิวมันยังเล่นแสงสวยโคตรอันนี้ไม่ได้เซตแป้งนะคะตามธรรมเนียมช่องเราจะบอกว่ามันเป็นความเบาสบายที่แบบเบาสบายจริงๆสามารถพูดได้เลยว่าแอรี่อ่ะมันไร้น้ำหนักเลยในความรู้สึกเรามันไม่มีความรู้สึกว่ามีอะไรอยู่บนผิวว่ะเธอเข้าใจใช่ปะมันคือความรู้สึกนั้นเลยนะใครที่ชอบรองพื้นเบาๆ finish matte แล้วให้ผิวเล่นแสงตัวนี้คือตอบโจทย์สุดๆใช้ง่ายเกลี่ยง่ายทาง่ายเนื้อไหลเนื้อเหลวเม็ดสีแน่นปกปิดได้ดีเบลอผิวได้และเป็นธรรมชาติ ไม่มีอะไรจะครบไปกว่านี้แล้วเธอทำถึง ถ้าใครสนใจน้องคนนี้เดี๋ยวเราแปะช่องทางต่างๆไว้ให้ใน description box นะคะ ลงไปดูกันได้ปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร นะทุกคน ราคาน้องอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะ มันไม่มีอะไรต้องพูดแล้วปะทำถึงเกิน อึ้งอยู่ ผ่านไปแล้ว เจ็ด ชั่วโมงครึ่งนะคะ เป็น เจ็ด ชั่วโมงครึ่งที่เราใช้ชีวิตอยู่แบบอุณหภูมิปกติบ้าง อยู่ในห้องแอร์บ้างนะคะ วันนี้ฝนตกนิดหน่อยก็อาจจะอากาศแบบไม่ได้ร้อนจัดนะคะ แต่ว่าถ้าถามเราตอนนี้คือผิวยังสวยอยู่เลย My God ทุกคนดู ความเงา เจ็ด ชั่วโมงครึ่งนี่คือของดี <laughs> นี่คือของดีเลย Oh my goodness อยากได้หน้าแบบเนี้ยทุกวัน ไม่มีรองพื้นหลุดนะคะ อย่างที่บอกอาจจะมีตรงนี้ที่แบบเออหัวเราะยิ้มอะไรก็เป็นปกติของเรานะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่ปกติเราตกร่องหนักๆก็ไม่ได้หนักเท่าทุกๆวันนะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยเห็นไหมเราบอกแล้วมันจะไม่ไหลนะคะ เขาติดทนระหว่างวันได้ดีมาก แล้วก็สีไม่ drop เลยค่ะ อาจจะมีเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ว่าก็ยังสวยอยู่ค่ะ คือไม่ได้ดูหมองดูคล้ำผิวยังดู bright อยู่นะคะ แต่อาจจะด้วยความมันมันทำให้ดูหมองลงมานิดนึงมาซับหนึ่งข้างนะคะ อันนี้เป็นผิวแบบที่เราไม่ได้ทาแป้งลงไปบนผิวเลย คือไม่ได้เซตแป้งเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นฝุ่นเลยทุกคน blush ก็ไม่ได้ลงที่เป็นฝุ่นนะคะ เนี่ย เอาดีๆ นั่น Oh my god ยังสวยอยู่เลยคุณ แต่ปัญหาของเขามันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน มันจะมีรองพื้นหลุดติดออกมาที่กระดาษซับหน้ามันนะคะ แต่ถามว่าความมันเยอะไหมแล้วว่ามันไม่ได้มันขนาดนั้นนะ มันมันแหละ แต่มันไม่ได้มันเยิ้ม <laughs> ทอดไข่ได้ มันไม่ขนาดนั้นนะ แล้วซับแล้วก็ยังอยู่ได้ ถ้าใช้คู่กันกับสองคนนี้ก็คือ เป็นเรื่องเป็นราว เชื่อเหอะ เชื่อดิเจ็ดชั่วโมงยังคุมความมันได้ขนาดนี้คือ แต่ mark ไว้ก่อนนะคะทุกคนเราไม่ได้เป็นคนที่ผิวเมา <laughs> ผิวเมาวะผิวมันจัดขนาดนั้นนะคะ ถ้าเป็นสาวๆที่ผิวมันมากๆ ก็อาจจำเป็นต้องใช้แป้งเซ็ตนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะ เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ตามที่เราบอกใน description box ต่างๆนะจ๊ะ สวย มึงจึงบ่ไหว <laughs> สำหรับเราคือไม่ต้องเติมอะไรทั้งนั้น My God อึ้งว่ะ